Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอนก็จะเอ่อพาทุกคนมาเบิ่งเอ่อเพิ่นฮ้องหยังแอร์โซงานเป็นงานแอร์โซเนาะทุกคนของกองทัพอากาศไทยทุกคนครบรอบ แปดสิบแปด ปี ในเมืองไทยเนาะทุกคนซึ่งงานจัดอยู่เมืองไทยเด้อเนาะทุกคน Thailand เอ่อที่จริงเนาะสาววอนได้เคยเอาลิปนี้เอาเอาคลิปนี้เนาะ <laughs> มา reaction แล้วเทื่อนึงเนาะทุกคน แต่เนาะมี เอฟ ซี เอ่อแนะนำอยากให้สาววอนเอ่อเอาคลิปของบ่าวศูนย์มา reaction ลองเบิ่งเพราะว่าคลิปของบ่าวศูนย์นี่สวยแฮงงามแฮงอลังการหลายเนาะและเห็นได้ชัดแฮงเนาะสาววอนก็เลยอยากมาเบิ่งอยากมาชมของคลิปบ่าวศูนย์นำทุกคน เพราะว่าบ่าวศูนย์นี่สุดยอดถ่ายคลิปแบบว่ามืออาชีพแฮงสวยงามทุกคน สาววอนก็เลยอยากให้ทุกคนไปเบิ่งไปเห็นในคลิปเนาะพร้อมๆกันกับสาววอนเนาะก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเอ่อบ่าวศูนย์เด้อที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี่นำเด้อเดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของบ่าวศูนย์ได้เลยเนาะอ่ะนั่นแหละสาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับสาววอนเนาะไปกันเลย Let's go โอ้โหว้าว สวยมาก ว้าว โอ้โอ้โห สุดยอด ว้าว Thailand ทุกคนโอ้โอ้โห Amazing ทุกคนเลย ว้าวโอ้สุดยอดเลยทุกคน โอ้โอ้โหเฮ็ดได้จั่งใดทุกคนเอ้ยว้าว
มาแล้ว
สุดยอดอู้สาววอนอยากไปเห็นเด้ทุกคนเอ้ยโอ้โหว้าวโอ้โฮ ว้าว ทุกคน กล้องบ่าวศูนย์คือสุดยอดอีหลี โอ้โฮ โอ้โห ว้าว โอ้ ว้าวทุกคนเครื่องบิน
สวัสดีครับผมตอนนี้ศูนย์อยู่ที่
ลำใหญ่เลย
กองทัพอากาศนะครับผมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ วันนี้ศูนย์พาทุกคนมาชม งานแอร์โชว์นะครับผมก็ จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบแปด ปี กองทัพอากาศนั่นเองนะครับผม วันนี้เป็นวันแรกนะครับจะมีอยู่สองวันนะครับผมวันที่เจ็ดแล้วก็วันที่แปดนะครับผม นี่ครับตอนนี้ผู้คนโอ้โหเยอะมากๆนะครับ
โอ้โห
รอบแรกครับผมเก้าโมงนะครับตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วก็น่าจะ เริ่มอุ่นเครื่องกันแล้วนะครับผมเพราะว่าเขามีการ
ว้า
ซ้อมใหญ่นะครับผมนะมีการซ้อมใหญ่มา
วเครื่องบิน
สองวันที่แล้วนะครับผมเห็นตามข่าวนะวันนี้ก็มาสถานที่จริงนะครับผม
โอ้โห
ซึ่งศูนย์ก็มาหลายครั้งเลยแหละมาจุดนี้ประมาณสามครั้งถึง สามครั้งนะรวมรวมถึงครั้งนี้นะครับผม นี่ครับผู้คนเยอะครับผมวันนี้ก็จะมีการแบบ โชว์นะครับผมนะ บินเครื่องบินไม่ว่าจะเป็นของไทยเองของอเมริกาแล้วก็ หลายประเทศนะศูนย์ยังจำไม่ได้เลยทุกคนนะ แต่ตั้งใจมาดูกริปเพนนะครับผมนะกริปเพนของไทยแล้วก็ เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกาแล้วก็หลายๆ เครื่องบินนะหลายๆแบบเลยเรามาดูด้วยกันนะครับผม นี่ นี่ทุกคน ว้าว โอ้โหทุกคนดูเดี๋ยวศูนย์ซูมให้ดูครับผมวันนี้ดูกันแบบฉ่ำๆนะครับ
โอ้โห ว้าว ใหญ่มากทุกคน เขาเบิ่งอยู่เทิงฟ้าคือน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ ป๊าด อุ๊ยสาววอนอยากไปเห็นกับตาตัวเองเด้อยากไปยืนอยู่จุดนั้นเด้ทุกคนเอ้ย โอ้โหบ่ธรรมดาเนาะเมืองไทย
มามาดูกันก่อนก่อนเครื่องบินเขาจะ
โอ
ขึ้นนะครับ
้
มาดูกันมาดูกันใกล้ๆครับผม วันนี้ ได้มาเปิดโลกสู่นี้แล้วครับผมนะ เปิดโลกเลยทุกคนนะไม่เห็นเครื่องบินแบบใกล้ๆนะครับผม ไหนล่ะเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกา
โอ้โห โอ้ อลังการแฮงทุกคน ว้าว
นี่ครับเครื่องบินโดยสารใหญ่มาก
โอ้
ดูทุกคนใหญ่จริงๆครับผม ว้าวมากเลยเปิดโลกมากนะครับวันนี้
สุดยอด
ก็ ดีใจประทับใจนะครับผมนะ
อุ้ยสวอนอยากไปเห็นตัวจริงดิ
นี่เครื่องใหญ่มาก
ขนาดสวอนเห็นแบบนี้ก็ยังแบบว่าสุดยอดอีหลีทุกคน
ทุกคนเครื่องบินที่เขาจะขึ้นอยู่นู่นทุกคน
อ๋อเมืองไทยนี่จัดอย่างจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลยทุกคน คุณนะ ป๊อด เปิดโลกกว้างให้หลายๆคนเลย โดยเฉพาะคือสาวอนที่เราบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ โอ้โห นี่เนาะเมืองไทยนี่สุดยอดอีหลีนะ ว้าว
มาแล้ว
อุ้ยสวยมาก โอ้ เฮ้ยเมืองไทยเนาะ โอ้โห โอ้
เท่มากทุกคนนะ รอบแรกก็บินโชว์ เป็น ธงชาติมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วโน่นทุกคน มาแล้ว
โอ้มาแล้วทุกคน โอ้โห นี่บินแบบสวยงามอีหลีทุกคน ว้าวอุ๊ยนักบินสุดยอดหลาย โอ้ โอ้โห ทุกคน ป๊าด
วันนี้มันมันมากวันนี้ทุกคน รอบแรกนะครับบินโชว์ ธงชาติไทยนะครับผมไปแล้วนะครับ ว้าวเลยทุกคนวันนี้เปิดโลกมาก นี่คืองานนี้คือไม่ได้อ่าไม่ได้จัดขึ้นแบบ ง่ายๆนะครับผมนะ คือนานๆที่เขาจะจัดนะครับผม
อืม
ศูนย์ก็ถือว่า โชคดีมากๆครับผมที่ได้มาเห็นนะ ตอนนี้ เริ่มแล้ว
ว้าว โอ้โฮ สุดยอดบ่าวศูนย์ซูมได้แบบ โอ้โฮเหมือนมืออาชีพแรง อ๋อว้าวใหญ่แรงนะ โอ้ โอ้โฮ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้โฮ โอ้ สุดยอด ป๊า นักบินคือแบบมืออาชีพเลยนะทุกคน โอ้โฮ
กลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้ว
ว้าว อุ๊ย เท่มาก ว้าว ทุกคนเบิ่งไหม โอ๊ย โอ้โฮ โอ้โฮ ทุกคน ป๊า
วันนี้บอกเลยดูกันฉ่ำๆครับผม ดูกันแบบจัดเต็มครับผมวันนี้
โอ้โฮ สวยมาก บ่าวศูนย์ถ่ายได้สวยงามอีหลีทุกคน สมแล้วที่ เอฟ ซี แนะนำให้สาววอนเอาคลิปบ่าวศูนย์มารีแอคชั่นเนาะ สวยมาก ว้าว โอ้โฮ ใจละลายนะทุกคนเลย โอ้ โอ้โฮ โอ้โฮ ทุกคนเลย โอ้โฮ ป๊าด เบิ่งแหมเครื่องบินลำนี้จอดอยู่นี่นะทุกคน บักใหญ่ๆเลย โอ้โฮ โอ้โฮ อันที่ปิ่นนั่นน่ะทุกคนเนาะ สุดยอดอีหลี อือ บ่แน่จริงเฮ็ดบ่ได้เด้อทุกคนเนาะ โอ้ แบบท่านผู้ชมก็แบบว่า อุ๊ย ว้าว อุ๊ย เท่มาก โอ้โฮ สุดยอดเลยทุกคน สาววอนจะบอกว่าท่านผู้ชมที่มายืนชมมาเบิ่งหั้นเนาะ ก็แบบว่ารักษาความสงบได้ดีแบบว่าบ่ บ่แบบ บ่ใช้ความแบบ บ่ฟดหั้นนะทุกคน บ่รบกวน บ่ส่งเสียงรบกวนนะเนาะ พากันแบบเงียบอยู่แบบ แบบ อุ๊ย ดีนะทุกคน โอ้ ว้าว โอ้ทุกคน ลำใหญ่มาก โอ้โห โอ้ ว้าว โอ้ทุกคนขึ้นแล้ว โอ้โห Thailand ว้าว โอ้โหทุกคนบ่ธรรมดา โอ้โห โอ้สุดยอดนะ โอ้โห ว้าว สวยมาก ว้าว โอ้โอ้โห สุดยอด ว้าว Thailand ทุกคน โอ้ โอ้โห Amazing ทุกคนเลย ว้าว โอ้สุดยอดเลยทุกคน โอ้ โอ้โหเฮ็ดได้จั่งใดทุกคนเอ้ย ว้าว ว้าว สุดยอด อุ๊ยสาววอนอยากไปเห็นเด้ทุกคนเอ้ย โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าว ทุกคน กล้องเบาศูนย์คือสุดยอดอีหลี โอ้โห โอ้โห ว้าว โอ้ ป๊าด ป๊าด เครื่องบิน โอ้โห โอ้โห ทุกคน สวยงามอลังการมาก ตื่นเต้นทุกคนขนาดแบบสาวอนนั่งอยู่จุดนี้นะยังตื่นเต้นยังทึ่งยังแบบว่า โอ้โห เนาะทุกคนนี่คือเมืองไทยเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด สุดยอดอีหลี เก่งหลายเนาะคนไทยเนาะ ว้าว อืมบ่มีคำบรรยายนะทุกคนเอ้ยตามภาพเลยตามคลิปเลยคือแบบสาวอนก็อยากไปยืนอยู่จุดนั้นเด้ทุกคนเอ้ย เนาะ โอ้ เป็นบุญตาอีหลีทุกคนต้องขอบใจบ่าวสูนที่เอ่อ ถ่ายคลิปดีๆมาให้เราได้เห็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ สมแล้วที่ เอฟ ซี อยากให้สาวอนเอาคลิปนี้มา reaction มีหลายๆเอ่อ เอฟ ซี เนาะส่งมาให้สาวอน โหทุกคนสุดยอดอีหลี นี่คือเมืองไทยทุกคน ประเทศไทยเนาะ Thailand ทุกคน ว้าว Thailand เนาะ สุดยอดอีหลี ว้าวอีหลี เนาะสาวอนเห็นก็ทึ่งก็ว้าวทุกคนเอ้ยเฮาบ่เคยเห็นเดะ เฮาบ่เคยเห็นอิหยังแบบนี้นะทุกคน เหมือนเปิดโลกกว้าง เปิดโลกกว้างอีหลี เนาะ โอ้โฮ เมืองไทยมีอิหยังให้ลุ้นมีอิหยังให้แบบว่า ตื่นเต้นตลอดเวลาเลย เนาะทุกคน โอ้โฮสุดยอดเลยเมืองไทยเนาะ อ่ะ นั่นแหละสาวอนก็ต้องขออนุญาตเนาะเอ่อจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอนเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks อยู่ทางด้านล่างได้เนาะที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย